ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Lamsamchannel ครับมีโอกาสมาที่ร้านโลมาคาเฟ่หรือว่านะครับไลออนซ็อกเกอร์อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ เข้ามาในพื้นที่นะครับ มีอะไรบ้างข้างในครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอบรบือกันเลยครับ ครับวันนี้มีโอกาสมาที่โลมาคาเฟ่หรือว่าไลออนซ็อกเกอร์นะครับอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับ พื้นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ อำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคาม ตรงนี้ก็ปรับปรุงใหม่ครับ ก็มีสนามฟุตซอล แล้วก็ข้างในมีร้านกาแฟ แล้วก็มี พื้นที่นั่งทานอาหารนะครับ มีอะไรบ้างข้างในอัปเดตไปดูกันเลยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ เข้ามาก็จะมีเมนูแนะนำนะครับ ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของอำเภอบรบือครับ ท่านใดที่ผ่านมาทางนี้ก็มีโอกาสมา มาแวะอุดหนุนได้นะครับ โลมาคาเฟ่ หรือว่าไลออนซ็อกเกอร์อำเภอบรบือครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น จุด พาเด็กๆมานั่งเล่นนะครับ มี รูปการ์ตูนตุ๊กตานะครับ พาลูกหลานมาผ่อนคลายได้ครับ อยู่ที่ทางไปอำเภอนาเชือกครับ ห่างจาก อำเภอบรบือไม่ถึง กิโลนะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นสนามฟุตซอลนะครับ น้องคนไหนที่ชอบเล่นกีฬาก็ แวะมานะครับ ครับตรงนี้ปรับปรุงใหม่นะครับไลออน โลมาคาเฟ่ก็จะมีพื้นที่นั่งฟังเพลงครับชิลๆเป็นบรรยากาศ folk song ครับมานั่งทานอาหารพร้อมเครื่องดื่มได้นะครับ ก็เรียนเชิญครับท่านใดที่เข้ามาพื้นที่อำเภอบรบือครับ มาถึงพื้นที่แล้วก็นั่งทานอาหาร ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel นะครับ มีโอกาสไป อัปเดตนะพื้นที่ที่เที่ยวในอำเภอบรบือที่ไหนหรือว่าพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะครับ ก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชม ขอบคุณท่านที่ติดตามชมช่อง Lamsamchannel ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเจอกันคลิปหน้าครับครับ สวัสดีครับ